วรรค์เนาะแล้วก็จะมีคนก็ขับรถไปที่นครสวรรค์เพราะปู่มีสหธรรมิกคืออาจารย์เล็กวัดดงบางใต้อยู่ที่นั่น
ครับ นี่ครับปู่ถ้าอยู่ที่วัดนี้ตั้งกิจวัตรตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตื่นก่อน
ตื่นก่อนก็
ปู่ตื่นกี่โมง
ปู่จะตื่นประมาณ 3:30
ครับ
3:30ก็ติดน้ำนะก่อไฟต้มน้ำร้อนชงกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ 4:00ก็จะลุกทำกิจคือสวดมนต์ทำวัด
ครับ
เนาะอวยพรให้ลูกหลานของหลวงปู่สายบุญสายญาติธรรมของหลวงปู่ที่เดินทางมาตรงนี้
ครับ
เนาะให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญให้ร่ำให้รวยกันก็มีแค่นี้
ครับ ครับ
กิจของสงฆ์
ครับ จากนั้นไปบิณฑบาตกี่โมง
6:30
ครับ
6:30
ขับมอไซค์ขับรถซาเล้งไป
ใช่เอาซาเล้งไปก็ไปจอดที่ปากทาง
ครับ
ปากทางเข้าบ้านแล้วก็เดินไปในหมู่บ้าน
ครับ ครับซาเล้งนี้โยมถวายมา
โยมนี้ท่านอาจารย์เล็กวัดดงบางใต้เขาถวายมา
ครับ
ถวายมาให้
อ่า